ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพเย้ นี่นะครับ ประตูท่าแพ ที่นี่คือแลนด์มาร์คของเมืองเชียงใหม่ครับ ทุกคน ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปกับนกพิราบครับ นี่ครับ นกพิราบเต็มเลย แต่นกพิราบเยอะแต่มันไม่ขี้อะ นี่เราก็กำลังจะไปร้านหมีแฉครับ อยู่นู่นเหมือนตัวนี้เลย แต่ตัวนี้มันร้องไห้ นู่นอันนี้มันยิ้มแฉ่งอยู่ ครับ มงกุฎเหมือนกันด้วย มาเลยครับ ตอนนี้ชีต้าจะพาไปร้านหมีแฉตัวนี้ครับ นู่นครับ มีไอศครีมอยู่ตรงนู้น อุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย มีน้ำมะนาวด้วยครับ
ของลูกค้ารับอะไรเพิ่มเติมไหม
เขาพูดจีนเก่ง นี่ชีต้ามาซื้อตอนที่มันมีโปรโมชั่นครับ ซื้อครบหกสิบบาทชีต้า มันจะมีซองซองใส่กันน้ำวันสงกรานต์ ว้าว ที่ประตูท่าแพนี้เขาจะเล่นน้ำเยอะที่สุด เหมือนหมีเฉวตัวดีเลย ตัวตัวเกือบเท่ากันแล้วอ่ะ แต่ตัวนี้ใหญ่กว่า อร่อยมากเลยครับ เยี่ยม ข้างบนนี้มันเริ่มจะขึ้นฝุ่นแล้ว คือถ้าขอไปกินไอติมก่อนนะครับ บ๊ายบาย